สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ คลาส D นะครับตัว ห้าพัน เทอร์โบตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา test นะครับแนวเสียงให้ฟังนะครับ ก็โดยวิธีการนะครับ เอานะครับ นะครับ สัญญาณจากโทรศัพท์นะครับ เข้า mix นะครับ แล้วก็ออกจาก mix นะครับ ออกจาก mix มาเข้าที่ class D ตัวนี้นะครับ ผ่าน balance นะครับ เป็น balance พาราเทอร์โบนะครับนะฮะตัวแรงนะครับ นะฮะ แล้วก็เอามา เข้าที่ ตัว class D ห้าพัน ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราฟังน้ำเสียงดูนะครับ mix นะครับ mix อันนี้นะครับเข้าลายปกติเลยก็คือสัญญาณเข้าสัญญาณออกปกติไม่ได้ ไปได้เข้าช่องลายแต่งเสียงนะครับ ไม่ได้เข้านะครับ ก็คือแค่สัญญาณเข้าออกจาก mix นะครับ แล้วก็ มาที่ balance แล้วก็มาที่ class D เลยนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาฟังน้ำเสียงกันนะฮะ อันนี้คือเสียบไฟตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านหลอดโหลดนะฮะ ก็ชุด class D ตัวนี้นะครับ จะไม่มีชุดป้องกันลำโพงในตัวนะครับ เพราะตัวนี้นะครับสามารถ เล่นงานโหดงานหนักนะครับนะครับรองรับนะฮะเกี่ยวกับการใช้งานนะครับหนักๆได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเราเอาใช้ชุดป้องกันลำโพงแยกข้างนอกจากชุดจ่ายไฟได้เลยนะครับ จะใช้เป็นรีเลย์เล็กนะครับสามสิบแอมป์ใหญ่หรือว่าจะเป็นเอ่อ เป็นรีเลย์ตัวสายโหดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมในการ ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ชุด capa ตัวนี้เป็นชุด capa หกลูกนะครับ ไฟผ่านจากเข้าจากหม้อแปลง แล้วก็มาเข้าที่ class D เลย ไฟบวกลบกาวแค่นั้นสามเส้นนะครับ ไม่ต้องมี bias นอกอะไรอีกแล้วนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับ
มอบให้เจ้าของทั้งนั้นแหละเด้อ ฮึฮึ เอาขึ้นไปเต้นชุดไก่แท้ รับบทนางฟ้าดังที่เข้ามาจากสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมาดูผ้ามากลางกายเซ็กซี่อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเรา ใจ ผิวอาจดูสวยยำแต่ใจช่วยส่งเสริมราศี ถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจได้รำให้คนติดตามบอกแล้วสุขใจ ลืมความยากไร้ไปสู่สดใสของไทยบ้านเฮาลืมความยากไร้ไปสู่สดใสของ ไทยบ้านเฮา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปารา แต่ข้าแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คือภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาที่ติดทิศทอง นา เราบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแก่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้แหละนะคืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดเจ้านะสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่านางฟ้า คืนเดียว
เจ้าอีเมเจอร์เพิ่นว่าหันมาทางพี่น้ำแนวว่าสันว่าโอ้ยเนาะ เฮ้เฮ้
นะครับนี่ก็เป็นแนวเสียงเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะนะครับให้ ดูว่ามัน super นะครับ protection ยังไงนะครับอย่าง class D ตัวนี้นะครับมันมีอ่า protect คือป้องกันลำโพงช็อตในตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยป้องกันลำโพงช็อตเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือเป็น class D ที่ผมเคยขายอยู่ก็คือเป็นรุ่นสองศูนย์สองสองตัวนั้นเวลาลำโพงช็อตปุ๊บเราต้องปิดเครื่องรอให้ไฟจากชุด capa หมดก่อนนะครับไฟที่ class D ดับก่อน ถึงจะเปิดใหม่แล้วมันก็จะ on ได้ปกตินะครับแต่อย่างตัว class D ตัว ห้าพัน เทอร์โบตัวนี้นะครับมันเป็น Super Protection คือว่า ไม่ต้องรอให้ไฟหมดนะครับไม่ต้องปิดเครื่องด้วยนะครับถ้ามันมีเกิดการสายลำโพงช็อตนะครับ นะครับถ้าเกิดมันมี สายลำโพงช็อตปุ๊บมันจะตัดให้อัตโนมัติเลยแล้วถ้าเกิดเอ่อเกิดการ เอ่อเรียกอะไรพอสายลำโพงมันหลุดไม่ช็อตกันนะครับมันก็จะต่อให้เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยพอมันช็อตปุ๊บมันจะตัดให้เลยแล้ว เครื่องไม่พังด้วยนะครับนะมันเป็น Super Protection แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการช็อตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสายลำโพงนะครับอันนี้เป็นสายลำโพงนะครับเป็นสายเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ จะเปิดเพลงนะฮะ เหมือนเดิม
คือสาวตัวดำเจ้าแจ้วปารา
นะ
แต่ข้าแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คือภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาที่ติด
อันนี้คือสายลำโพงนะ นี่คือสายลำโพงเห็นไหมครับอันนี้คือขั้วลบลำโพงนะครับ
งาน รับบทดาราได้สมสมัย
อันนี้คือคู่บวกลำโพงนะครับนะชัดเจนนะ
การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้
นะครับ
ละนะ
จะทำการช็อตให้ดู
ถ้าไม่ตกลงก็คงลำไปใจทุกชื่อ
เห็นไหมครับ
ที่บนเรียกมา
เนี่ยพอสายลำโพงมาช็อตกันครับ
กับชายาที่บนเรียกฟ้า
นะ
นางฟ้า
นะ นะฮะ นะฮะ
พี่น้องโอ้
เห็นไหมครับ
สำหรับกุหลาบแดงรอสักครู่นะ
คืออันนี้เนี่ยที่คือให้เห็นถึงว่ามันเป็น protect ที่ มันเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดอาการอยู่สองแบบนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องสายลำโพงช็อตเนี่ยก็คือแบบที่แรกก็คือ เอ่อ ลูกค้าต่อสายลำโพงแล้วไม่ได้พันพัดเทปนะครับไม่ได้พันไม่ได้พันพัดเทปพวกอะไรเงี้ยเวลาฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เกิดอาจจะทำให้มันถึงกันนะพอ เหมือนน้ำเนี่ยมันเป็นตัวสายลำโพงอยู่ใกล้กันเงี้ยมันอาจจะชื้นแล้วก็ทำให้เกิดการช็อตก็ได้นะครับที่ เอ บี พังกันเยอะๆก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับสองคือ เวลาเรา เอ่อ ลำโพงเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับบางทีวอยมันเริ่มแตก นะพอวอยมันเริ่มแตกแต่มันยังไม่ขาดนะมันก็ทำให้มันไปเบียดนะมันไปเบียดพอมันไปเบียดปุ๊บมันก็เกิดการหลุดแล้วไปไปชนกัน ก็คือเขาเรียกว่าตีเข้าเครื่องพอตีเข้าเครื่องปุ๊บมันก็ทำให้ power เนี่ยพังได้นะครับนะ เพราะว่ามันทำการเหมือนสายลำโพงก็ช็อตแต่มันมันก็ยังมีโอห์มอยู่หน่อยๆอะไรประมาณนี้ก็เลยยังแบบไม่พังนะครับสองคือ เอ่อเวลา class D เนี่ยคือ class D เนี่ย เวลาเราอัดหนักๆเนี่ย class D เนี่ยมันใช้ไฟสูงปกติอะนะที่เรา คือเครื่องใหญ่ๆอะพวกวัตต์สูงๆเนี่ยมันใช้ไฟสูงฉะนั้นไฟสูงเนี่ยเวลาเราอัดไปที่ดอกลำโพงเนี่ยบางครั้งเนี่ย โวลต์ที่มันออกไปที่ลำโพงเนี่ยมันเกิน limit ของของดอก นะบางครั้งเนี่ยหรือว่าเราอัดเบสลึกเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยดอกลำโพงเนี่ยมันเด้งขึ้นสุดลงสุดพวกอะไรเงี้ยบางทีมันกระแทกนะแล้ว มันทำให้วอยเนี่ยติดพอวอยติดปุ๊บเนี่ยแล้ว วอยมันติดแต่มันไม่ขาดพอมันไม่ขาดปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการช็อต พอเกิดการช็อตปุ๊บอย่างพวก เอ บี บิต เครื่องแรงๆเนี่ยมันก็ทำให้ตีกลับเข้าเครื่องเลยนะหรือว่าถ้าเกิดเวลานั่นก็คือฟิวฟิวที่ลำโพงขาดแต่ถ้าเป็น class D แบบเนี้ยเวลามันช็อตเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้รู้แล้วติดติดขาดขาดติดติดดับดับติดติดดับดับอย่างเงี้ยเสียงตัดเสียงขาดเราเริ่มรู้แล้วว่าลำโพงเราเริ่มมีปัญหาหรือว่าเวลาเรา มีสายลำโพงมันช็อตกันเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยอาการนี้สายลำโพงมันมันช็อตหรือเปล่าเราก็ได้ไล่ถูกครับแต่ถ้าเกิดว่ามันช็อตค้างเลยเครื่องก็จะไม่สามารถทำงานได้มันก็ติด protect ค้างไว้เลยเหมือนให้ดูเมื่อกี้เนี้ยนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
กันแน่แน่เนาะ
เนี่ยเห็นไหม พอสายลำโพงมันช็อตกันปุ๊บมันก็จะตัด
ก่อนก้อนทางต่อก็แล้วกันครับ
เนี่ยติดค้างเลยนี่คือแช่ค้างเลย เห็นไหมครับ เนี่ยแช่ค้างเลยพอเวลามันหายช็อตมันก็ติดเหมือนเดิม
ธรรมดาละดอกเพิ่นยานเขาลืมเพลงเพิ่นเนาะ
นะฮะ นะนะครับ เนี่ยนะฮะ
พิเศษสุดแดดสาวโสดทุกท่านกันแล้วกันนะจ๊ะ
เห็นไหม เนี่ยไฟก็ไฟแลบเลยนะครับ
กอดบอนขาวที่ตั้งมาดอกกอดอายสุขใจ
นะครับซึ่งให้ดูกันอย่างชัดว่าระบบป้องกันลำโพงช็อตแบบนี้มันใช้ได้จริงแล้วเวลานั้นเราไม่ต้องไปคอยเปิดคอยปิดเครื่องนะครับเพราะว่ายังเป็นรุ่นเก่าเนี่ยที่ ที่เป็น class D รุ่นเก่าๆที่เคยที่ที่เคยขายกันนะครับที่เคยใช้กันเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ มันป้องกันลำโพงช็อตได้จริงนะครับแต่มันจะเป็นเหมือน protect ธรรมดานะครับเวลานั้นเราก็ต้องเปิดเปิดปิดปิดเครื่องแต่เวลามันช็อตถึงจุดจุดหนึ่งของมันไอตัวที่มันเป็น protect ของมันเนี่ยมันก็จะตายเองพอตายเองปุ๊บคราวนี้ไปช็อตอีกรอบหนึ่งก็พังนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นระบบจับนะครับจับการช็อตนะครับพอเวลาช็อตปุ๊บมันก็จะเบรกไว้ก่อนนะครับเวลาพอมันเกิดการคลายช็อตหรือว่ามันขั้วลำโพงมันหลุดไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็สามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมโดยไม่ทำให้ class D หรือเครื่องของเราเนี่ยเสียหายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวเสียงนะครับแล้วก็ การ นะครับ เป็น protect นะครับป้องกันลำโพงช็อตนะครับของรุ่น class D ห้าพัน Turbo ตัวนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจยังไงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ ผมให้ไว้นี้ได้เลยนะครับอย่าง class D ตัวนี้นะครับก็สามารถรับไฟได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์ ดี ซี นะครับอันนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์ ดี ซี เลยนะครับ ก็สุด limit นะครับแล้วก็ลงสองโอห์มนะครับตัวนี้ลงสองโอห์มได้และที่สำคัญคือ class D ตัวนี้ บิดได้เหมือน class เอ บี เลยคือปกตินะ class D เนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปคือ class D เนี่ยมันจะมี class D ธรรมดา ก็คือ class D ทั่วไปนะที่มันเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไร เป็น class D หัวเดียวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะใช้ class D บิดนะครับมันก็ต้องเป็น class D ที่มันบิดในตัวเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันเป็นเหมือน เอ บี ตรงที่ว่าเราสามารถใช้ balance บิด เหมือน เอ บี ทั่วไปมากดบิด mono ข้างนอกปุ๊บแล้วก็สามารถเพิ่มกำลังวัตต์ได้เลยอย่างสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการโหลดลำโพงสองโอห์มสมมุตินะเราใช้งานทั่วไปเนี่ยลงสองโอห์มนะเราก็ออกงานทั่วไปนะครับความแรงก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังงานไหนเนี่ย เราลงตู้น้อยสมมุติเราลงตู้สัก เอ่อปกติเราลงแปดดอกนะครับ แล้วอีกงานหนึ่งนะเราจบงานนี้ไปปุ๊บ อีกงานหนึ่งเนื้อที่ไม่พอแต่เราลงแค่สี่ดอก แต่เราต้องการกำลังวัตต์ต้องการกำลังเสียงที่มัน ดุดุเดือดนะครับ เราก็สามารถลงสี่ดอกนะครับ แล้วก็กด bridge mono ปุ๊บ มันก็กลายเป็นเหมือน เอ บี bridge เลยนะครับพอเป็น เอ บี ปุ๊บนี่กำลังเสียงหรือว่าแนวเสียงความจุกของเสียงเนี่ยมันจะมาอีกหลายเท่าตัวเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาทำให้ดูว่า class D bridge แบบ balance เนี่ย ทำยังไงแล้วนะครับ จุดต่อต่างๆนะครับ ใช้กับ balance ตัวไหนดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูนะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ ลงโหลดลำโพง สอง โอห์มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย balance พาราเทอร์โบตัวนี้นะครับ สุดติ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันฮอต ฮอตฮิตมาตั้งแต่เป็น class D ชุดแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองศูนย์สอง สองศูนย์สองหนึ่ง มา สองศูนย์สองสอง นะครับ เป็น วี สอง นะครับนะแล้วก็จะมาตัวนี้นะครับมันฉะนั้นเนี่ย balance ตัวนี้มันเข้าคู่ได้หมดนะครับ มันก็จะให้แนวเสียงให้ความแรงนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับความแรงได้อีก นะครับอย่าง เอ่อ mix บางคนเนี่ยหรือ cross ดิจิตอลของบางคนเนี่ยมันเบามากนะครับ มันเบานะครับพอมาเจอ class D นะครับ มันอาจจะมันอาจจะเบานะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ balance ตัวนี้มันสามารถมี slot socket เสียบตรงนี้เสียบได้อีกสองระดับนะครับ เพิ่มความแรงได้อีกนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ทำการรีวิววิธีการ bridge mono ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ทำการ test เสียงแล้วก็ทำการช็อตให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงแล้วเสียงดีเทียบเท่า เอ บี ได้เลยนะครับนะอ่ะโอเค คลิปนี้ผมช่างหัสแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ